สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวกุไก่ในช่องอีสานบ้านข่อย ครับ วันนี้ก็มีพี่น้องนะครับเนาะเพิ่นมา อันซื้อลำมันนะครับ
เสลภูมินะคะ
ทางเสลภูมิครับ
ไกลปานใดก็มาเด้อเพราะว่ามัก
<laughs> ครับผมไปเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับไป นี่ครับ พี่โนกับพ่อเขียวเนาะครับเพิ่นมาจากเสลภูมิครับพี่น้อง เพิ่นมาอันนี้ ก็ติดตามบากูไกจากช่อง YouTube เนาะครับเนาะ กลับมา
แม่นค่ะ อยู่ในช่อง YouTube ละเห็น
ครับ
มักก็เลยมาหา
ครับ อันนี้ที่สำคัญคือเพิ่น มีวิธีการเฮ็ดเกษตรคือจั่งบาวกูไก่เลยครับนี่ เพิ่นก็เฮ็ดเอาในครัวครัวเรือนเนาะครับเนาะ เฮ็ดเอาในครัวเรือน เป็นมีมีแนวคิดคล้ายๆกันครับในการเฮ็ดเกษตร เพราะว่า ในส่วนตัวบ่าวกูไก่เองแล้วตะกี้ก็เฮ็ดก็จ้างคนไม้หลายไปแล้วก็บ่เหลือหยัง <laughs> ก็เลยมาเฮ็ดเกษตรแบบพึ่งพาเจ้าของนะครับเนาะ นี่ ก็ขอขอบคุณเนาะครับเนาะพี่น้องที่ไว้วางใจมารับบริการพันธุ์มัน จากทีมงานอีสานบ้านข่อย
มาเอาเด้อค่ะเพิ่นใจดีคือหยังเจ้าของน่ะ
<laughs> ครับ
ใจ ตัวนี้บ่
อันนี้ก็ ไปปลูกกับหัวหัวใหญ่ๆมันๆนะครับ เด้อ
จ้า
ครับ อะไรก็ คิดฮอดคิดถึงกับคอมเมนต์ในอัน
เดี๋ยว เดี๋ยวสิส่งข่าวมาในคอมเมนต์ในไลน์เด้อ
นี่ล่ะ ครับผม โอ้ขอบคุณอะไรครับ นี่แหละครับเสน่ห์ของบ้านเฮา
เดี๋ยวมีผู้ผู้อยากได้ผู้ถามเดี๋ยวสิบอกให้ติดต่อมาหา
<laughs> ครับฝากกันฝากประชาสัมพันธ์ให้แหน่ด้วยครับ
จ้า
สิบอกให้มาเอาอยู่
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็ถามนั่นอยู่นะเพราะว่า
มีมีคนถามอยู่ แต่ว่าบัดนี้ก็เลยมาเองก่อนน่ะนะมีมีผู้อยากได้อยู่
อ๋อครับ
แต่ว่าอาเทียมีผู้สนใจก็สิบอกให้เพิ่นมาหา
ครับ ถ้าเพิ่นอยากได้หลายอันก็มีบริการอันเหมาไร่ก็มีครับ
เพิ่นมีแถมนะคะแถมหลายหลายใจดีคือหยังนี่
<laughs> ครับผมย้านเพิ่นบ่พอไปปลูก <laughs> แถมย้านเพิ่นบ่พอปลูก อ่าพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับ เด้อครับขอบคุณพี่น้องที่มาให้รับบริการพันมันนำครับผม